ช่วงแอบแทงข้างหลัง
เอาละคุณกาละแมเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยรุ่นพี่ตั้งแต่สมัยเด็กๆมีอีกหนึ่งคนที่เป็นคนเปลี่ยนชีวิตคุณ
คนนี้คนสำคัญเลย
สำคัญเปลี่ยนทุกอย่าง
เปลี่ยนทุกอย่างเลยเหรอ
นี่คนนี้เขาก็ยังบอกเลยว่าแบบเกิดใหม่ เกิดใหม่ในวัย
40สำหรับเรานะ
ใช้คำว่าเกิดใหม่
บุคคลท่านนี้ก็ทำให้เราอ่ะแบบเหมือนได้เกิดอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
อย่างนั้นเลยเหรอ
เพราะก่อนหน้านี้ฉันก็รู้สึกว่าเฮ้ยตุ๊ยตุ่ยไม่มีอะไรจะต้องแก้ไข เพราะว่ามันน่ารักฟุ้งฟิ้งไปหมดแล้ว แต่ว่าเรามองเข้าไปในระดับที่ครูพาไปจิตใต้สำนึกอ่ะมันไปเห็นมันจะไปเห็นตัวตนอันแท้จริงของเราว่าเฮ้ยมันมีอีกเยอะที่มันเป็นขยะที่ต้องทิ้งออกไป ให้ครูบอกเองไหมเพราะพูดไปก็งูปลาพูดไปก็งูปลามาก
เชิญครูอ้อยเลยดีกว่านะครับเชิญเลยครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ คนสำคัญที่ทำให้ชีวิตของ
เดี๋ยว
ตุ๊ยตุ่ยเปลี่ยนไป
ถึงขนาดที่ว่าเขาเนี่ยยอมมาซื้อบ้านติดกับคุณเลย
ใช่
คือบ้านของคุณติดประตูติดกันเนี่ยเหรอ
ใช่เดินมุดเข้ามุดออกกันได้ทั้งวันเลย
แล้วไปเจอกันได้ไงอ่ะ
โอ้ยนานมากเนาะ10 กว่าปี
10 กว่าปีค่ะ
เออ
อาหัวอาอ่านหนังสือเข็มทิศชีวิตใช่ไหมคะตอนนั้นก็มีคนแนะนำให้อาอ่านแล้วอาบอกว่าเฮ้ยเรื่องที่เราแบบคิดแล้วก็ทิ่มตัวเองเจ็บอยู่ตลอดเวลา มันปล่อยง่ายแค่นี้เองเหรอแล้วมันก็ทำได้จริงแบบนั้นด้วยจากหนังสือเข็มทิศชีวิตลองไปอ่านดูค่ะแล้วอาก็รู้สึกเฝ้าใฝ่ฝันถึงผู้เขียนท่านนี้ใจอาคิดว่าอาอยากจะเจอและสัมผัสตัวจริงของเขาสักครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ และอาก็
ไปตีสนิท
ได้มาเจอครูอ้อย
คุณมุมของคุณตุ๊ยตุ่ยเขาต้องเปลี่ยนอะไรบ้างตอนนี้เขาไปเขามาปรึกษา
เขาสมบูรณ์แบบคือเขาดีอยู่แล้วทุกอย่าง จริงๆ คนที่มาหาครูอะค่ะจะเป็นคนที่ข้างในเขาอะเขาสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว คือเป็นคนที่ดี แต่คนที่ดีแล้วเป็นเลิศอะค่ะเขาจะคอยตรวจสอบตัวเองว่ามีอะไรที่เขาดีขึ้นได้อีก แต่ครูอ้อยอะก็แค่ทำให้อาตุ๋ยอะเห็นว่า ถ้าคนดีๆแบบอาประสบความสำเร็จออกไปทำอะไรที่มันดีอะ อาก็จะได้ทดแทนพระคุณของพระเจ้าอยู่หัวนะ ทดแทนพระคุณของพระพุทธเจ้านะ แล้วก็ทดแทนพระคุณของพ่อแม่อย่างแท้จริง
เหมือนกับเราก็ทอดทิ้งตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่มันดีอย่างนั้นอ่ะมันไม่ใช่สำหรับเรา แต่มันต่อให้เรารู้ว่ามันมีอยู่อ่ะเราก็จะไม่กล้าทำเพราะว่าเราล็อกประตูตัวเองเอาไว้ไงคะ ก็คล้อยอ่ะ คลาสเข็มทิศแบบที่อากับพี่แม่ไปเข้ามาค่ะคือครูจะพาเราไปในระดับของจิตใต้สำนึก แล้วก็จิตใต้สำนึกก็จะส่งเราขึ้นมาเองว่าสาเหตุที่เราไม่ยอมก้าวไปทำอะไรนั้นเป็นเพราะอะไร เชื่อไหมว่าเหตุการณ์ตอนเด็ก moment เดียวอะมีผล
เปลี่ยนชีวิต
เรา
จริง
อย่างพัชรศรี
จริงนี่คือมดดำเป็นอย่างนี้นะคนเราอ่ะมันไปสะกดจิตตัวเองไว้ คือคนบางคนแบบว่าเอ๊ะครูให้สะกดจิตหรือเปล่าครูอ้อยมาคายสะกดจิตแกสะกดจิตตัวเองไว้ตลอดคือเราคิดไว้เนี่ยอย่างเงี้ยทุกคนจะมี moment คิดอย่างของเราเนี่ยพ่อแม่ทะเลาะกันตีกันในบ้านเราก็โอ๊ยตายหนูหูมากเลยฉันไม่ไหวแล้วนะเนี่ยฉันเนี่ย ฉันเป็นคนเลยไม่เชื่อในรักแท้ ฉันเป็นอาการเรื่องความรักรู้ออกปะคือโอ๊ยนี่ไม่ไหวเลยดูพ่อกับแม่ฉันยังตีกันเลยเนี่ยแต่งงานกันไป ชีวิตแต่งงานมันจะไปง่ายอะไรขนาดนั้นจะไปมีความสุขโอ้ยไม่มีทางหรอกคนดีๆ
รักแท้ไม่มีจริง
ผู้ชายต้องอะไรผู้ชายต้องอะไรกว่าละ
หมา
อย่างเงี้ย
อย่างนี้อย่างจุดคัน
เนี่ยใช่ไหมก็เลยแบบเนี่ยฝังนี่ก็สะกดตัวเองไว้ตลอดสะกดไว้ตลอดจนครูก็ต้องมาคลายแล้วก็กลับไปเป็นเนี่ยไปดูว่าวันนั้นน่ะทำไมพ่อกับแม่ต้องทะเลาะกันทำไมแล้วนี่เขาก็พยายามทะเลาะเบาแล้วไอ้นี่ก็ไป
เงี่ยหูเองเด็กมัน
แล้วเด็กก็ตีความคิดของนางเองแล้วก็แบบ
นั้นเลยไหม
เห็น
รู้สึกถึงเหตุการณ์นั้นอีกครั้งหนึ่งเป๊ะเลย
นั้นเลย
เหมือนเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นใหม่เลย
ที่เราอ่ะไม่พูดเพราะเราเก็บไว้นึกออกไหมเพราะเราต้องเก็บ
เราไม่ควรพูด
เด็กพูดไม่เป็นแต่ว่าในคลาสคุณครูก็จะแบบว่าให้เราได้พูดออกไป
แทนเด็กคนนั้นเลย
20-30 ปีนะพี่
แล้วถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเรามีปมอะไร
เราไม่รู้เดี๋ยว
ตุ๊ยตุ่ยก็ไม่เคยรู้
รู้ไหมว่า
หนุ่มเยอะแน่
มดดำก็ไม่น้อยค่ะ
เยอะมากส่วนใหญ่
เยอะแน่
จะบอกเลยว่าตัวเองอ่ะไม่มีปมไม่มีปม
ไม่เราก็สมมติว่าเรารู้ว่าเรามีปมรู้ว่ามีปมแต่ไม่รู้เป็นปมอะไรเนี่ย
ก็ทุกคนก็ไม่รู้ทั้งนั้นแหละ
ตุ๊ยก็ไม่รู้
มันจะไม่รู้เจอเอง
มันคืออะไรครูอ้อยหมายถึงทุกคนมันจะมีเหตุการณ์ที่จดจำไว้ในหัวอย่างเงี้ยเหรอ
วัยเด็กแล้วก็ตัดสินพอเราตัดสินแล้วก็เราคิดวิเคราะห์แล้วว่า อันนี้แหละมันต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมพ่อแม่ต้องไม่รักเราแน่ๆเลย
มันเลยยึด
คิดไว้เลย
แล้วถ้าเกิดมันมีในหลายๆเรื่องนะ
มันมีหลายเรื่องอยู่แล้ว
ต้องไปแก้ในหลายๆเรื่อง
คุณฉันเรียน4 ปีแล้วเรื่องไม่เคยซ้ำ
ในแต่ละครั้งนี่
ไม่เคยซ้ำ
อยากไปลอง
เฮ้ยเนาะพี่หนุ่มเนาะ
พูดเลยกรรชัยมันมาก
ไปตีท้ายครัวนอนกันเรียงตรงนั้นไหมล่ะไปตีท้ายครัวห้องเรียนเข็มทิศนอนเรียง
ก็จะโผล่ขึ้นมา
ใช่โดยเราจะรู้สึกตัวตลอดนะคะโดยแล้วคุณครูก็จะเป็นเหมือนคนถือไฟฉายอะมาตามครูมาแล้วคุณเธอตอนแรกเราคิดว่าจะร้องไห้ได้ไงวะ
ใช้เวลานาน
ฉันก็แบบเฮ้ยอุปทานหมู่หรือเปล่าคนร้องไห้
สวดทานยักษ์หรือเปล่า
ทำไมร้องไห้กันเลยร้องไห้ตามฉันก็แบบเฮ้ยไม่ร้องหรอกไม่ร้องหรอกพอครูบอกว่ากลับไปเป็นเด็กคนนั้น กลับไปที่บ้านหลังนะ เดี๋ยวร้องได้หรือยังร้องได้หรือยังคนอื่นร้องได้ยังจะร้องแล้ว
อ๋อเราก็รู้สึกตัวอย่าง
มันรู้สึกหมดมันรู้สึกหมดแต่ว่าวิญญาณเด็ก
เราได้ยินแล้วเราจะกลับไปเป็นเด็ก คนเราเนี่ยแหละเราก็จะไปนึกภาพเราแล้วก็เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันจะย้อนกลับมาแล้วทำให้เราได้ไปแก้ไขไงอาร์ต
แก้ไข
เพราะตอนนั้นอ่ะเราเก็บมันไว้แล้วเราก็พอไอเหตุการณ์นั้นเก็บปุ๊บเราก็เป็นตัวของเราทุกวันนี้เลย มันเป็นพฤติกรรมของเราเป็นนิสัยของเราเป็นบุคลิกของเราอะไรอย่างเงี้ย
มันหล่อหลอมเรามา
แล้วคุณเปลี่ยนไปยังไงบ้างตั้งแต่ไปฝึกเขาบอกครูอ้อยเป็นคนเปลี่ยนชีวิตคุณเปลี่ยน
มดดำอยู่ข้างชั้นสาย dark เรามาด้วยกันเราก็รู้ดีอยู่แหมแล้วก็นั่งอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กันอยู่แล้วเนาะน้องรักแหมทำพิธีกรเขาก็ต้องถามอ่ะเนาะทั้งที่รู้เขาก็ต้องถามอ่ะเนาะ
เปลี่ยนไปยังไง
เมื่อก่อนไม่เที่ยงไม่กลับบ้านกันเนาะ ไม่เที่ยงนะไม่ใช่ไม่เช้านะ
น้ำไม่อาบปาร์ตี้อย่างเงี้ยเนาะ
มันคือแบบการที่เราอะไปอยู่สุมหัวกับคนที่รู้สึกว่างเปล่าเราเลยรู้สึกว่าเรามีใคร
อุ้ยตาย แสดงว่าที่ฉันช่วงนั้นว่างเปล่าเหรอคะ
ว่างเปล่า
อ๋อเหรอคะโอเค
มดดำต้องยอมรับตัวเองว่าหนูตอนนั้นเราก็ว่างเปล่าอยู่ด้วยกันไปนั่งว่างเปล่าแล้วก็ไม่รู้ว่าเราเป็นที่รักของพ่อแม่ขนาดไหนมันมีอะไรรอเราอยู่ข้างหน้าแล้วจริงๆแล้วการที่เราไปสุมหัวกันอยู่อย่างนั้นแล้วก็ฆ่าเวลาไปอ่ะมันไม่ได้ช่วยขัดเกลาให้เราดีขึ้นแล้วบางครั้งเราก็ดราม่าซ้ำเหตุการณ์เข้าไปอีกมีเหตุการณ์อยู่กระจึงนึงแล้วก็แบบ มดมาเลยมาเลยแล้วก็ยิ่งไปกันใหญ่ไม่มีประโยชน์
พอหลังจากนั้นมาเจอครูอ้อยแล้วคุณเปลี่ยนยังไง
ก็เปลี่ยนไปค่ะก็พิจารณาภายในตัวเองให้มันถ่องแท้มากขึ้นว่า ไอการที่เราโทษคนอื่นตลอดเวลาหรือว่าโทษสิ่งนั้นสิ่งนี้เหตุการณ์นั้นสิ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดกับเราจริงๆแล้วอ่ะเป็นเพราะว่าเราคู่ควรกับสิ่งเหล่านั้นนั่นแหละ เพราะว่าสิ่งที่มันสุมหมกหมักของเราเนี่ยแหละมันดึงดูดสิ่งที่มันควรจะเป็นแต่เพียงแค่เรากลับไปเห็นยอมรับมันว่ามันมีอยู่ในตัวเราและต้องการที่จะแก้ไขปรับปรุงบอกตัวเองใหม่ทำใหม่ตั้งแกนใหม่ตั้งเข็มทิศใหม่ เหตุการณ์ใหม่สิ่งต่างๆใหม่ๆที่มันคู่ควรก็จะมาคุณอยากได้อะไรที่ดีคุณต้องทำภายในตัวเองให้คู่ควรก่อนพอเราเปลี่ยนครูล้างให้ใหม่อากล้าหาญที่จะทำอะไรดีๆนะอาไม่กลัวที่อาจจะมาอยู่ข้างหน้าแล้วบอกอะไรดีๆกับคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะมันก็เปลี่ยนไป
คุณกะละแมล่ะจากแบบว่าคิดลบเรื่องความรักหมดชีวิตนี้ไม่มีผัวแล้ว
ตอนนี้เลยประกาศไง
จะมีผัวแล้ว
ได้ยินบอกว่าจะมีผัวดีด้วย
สามีจะดีเลยแหละ
พอเราไปรู้ไปเห็นตัวเองเนี่ยใช่ไหมว่าเฮ้ยพ่อรักเราอ่ะแม่ก็รักเราความรักแท้มันมีอยู่จริงอ่ะแล้วเราได้รับความรักนั้นมาโดยตลอดนี่หว่าเพราะฉะนั้นน่ะเราอ่ะรู้แล้วว่ารักแท้มีอยู่จริงและคนที่รักเราจริงๆอ่ะมีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำตัวเราอ่ะให้คู่ควรกับความรักดีๆครูบอกว่ามันต้องตั้งใจความ
ตั้งใจหาผัวเนี่ยเหรอ
ใน
by design ไงมดดำ
ดีไซน์ถ้าตายไม่มี
มดดำก็หัดดีไซน์สิ
ฟังก่อน
มดดำผัวน่ะจะเอาหรือเปล่า
เอาไหมเอาไหม
ไม่เอาค่ะ
โอเคจบเลยแล้วอย่างมดดำเนี่ยจริงๆแล้วอะค่ะนางอะชอบทำเป็นเหมือนกับว่าแรงแล้วก็เหวี่ยงใช่ไหมคะจริงๆอะนางเป็นคนนิสัยดี
ค่ะ
แล้วเหตุผลที่นางทำแบบนี้เพราะว่านางอะ เราบอกคนอื่นทำไม ก็คือนางอกหัก ไม่ได้จากคนอื่นนะจากพ่อนาง นางอกหักจากพ่อนางนางก็เลยงั้นกูจะไม่เป็นคนดีละไม่อยากให้ใครมาเห็นว่าเป็นลูกที่ดีเป็นอะไรที่ดีแต่จริงๆอะ
ดีมาก
นางดีมาก
ก็นั่นแหละถ้าสมมติไปปลดล็อกตรงนั้นได้
ไปสิคุณหนุ่มต้องเอาคุณหนุ่มไปปลดล็อกก่อน
ไปนอนเรียน
ไปเรียนกันหมดนี่แหละ
เอากรรชัยไปปลดขยะออกจากหัวก่อน
ไม่แต่ยังหนุ่มอ่ะเขาก็จะไม่ยอมไปเพื่อตัวเขาเองแต่ถ้าเขารู้ว่าเขาไปเพื่อลูกของเขาอ่ะเขาก็จะไป
ครูอ้อยเปิดบ้านต่อเลยนะฮะจะได้ถ่ายเทปสองเลย
แขกรับเชิญเป็นครูอ้อยเนาะ
เอาไหมฮะตรงนี้
ไม่แล้วดูไกลใครนั่ง ร้องไห้อยู่
อ้าวกรรชัย
เป็นร้องไปตอนเด็ก
กรรชัยเปิดไปไหมฮะบ้านครัวให้เปิดประตูไปถึงเลยเนี่ย
ควรนะควรนะ
โอเค
โอเควันนี้
เพลินมากเลย
ก่อนอื่น มีของมาฝากคุณด้วยเอาเปลี่ยนบ้าง เอาไหม
เอาต้องเปลี่ยนด้วยเหรอ
ให้อา
ไม่จะเอาหรือไม่เอา
เอาสิเอาสิ ก็ครูต้องเปลี่ยนเหรอ ขอบคุณนะ โอ้ดีจังเลย thank you
นี่ก่อนก็ได้ครับคุณอา
thank you very good ยังตื่นเร็ว
แต่ที่สำคัญวันนี้ขอบคุณครูอ้อยมากๆเลยที่มาเพิ่มสีสันให้กับรายการของเรานะ
ขอบคุณค่ะ นี่
แขกรับเชิญประจำ
เป็นประจำ
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
คิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็เหมาหมดจริงๆพัชรศรีเบญจมาศฮะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณอาตุ๊ยฮะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ต้องขอบคุณไปเจออาที่วัดสันก็พอ
ปิดรายการให้หน่อยนะ
ปิดรายการ
วันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าบ่าย2 โมงครับทางช่อง3กับตีท้ายครัววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตีท้ายครัว